คำนวณผลบอลกับทีเด็ดโป้งเดียวประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ปี หกเจ็ด สาม คู่วันนี้เป็นบอลลีกทั้งหมด คู่แรกนัดเปิดสนามของลีกเบลเยียม คลับบรูซเปิดบ้านเจอเมเชเลน คิกออฟตีหนึ่งสี่สิบห้าหมายกันเปิดมาเจ้าบ้านเหนือกว่า หนึ่งจุดสองห้า และเมื่อซีซั่นที่แล้วเจ้าบ้านคลับบรูซจบอันดับ สี่ ในตารางแข่ง สามสิบ ชนะ สิบสี่ เสมอ เก้า แพ้ไป เจ็ด เล่นในบ้านไป สิบห้า นัดชนะ แปด เสมอ หก แพ้ไปแค่เกมเดียว ส่วนเมเชเลนจบอันดับ แปด แข่งไป สามสิบ ชนะ สิบสาม เสมอ หก แพ้ไป สิบเอ็ด เล่นนอกบ้านไป สิบห้า นัดชนะ หก เสมอ สอง แพ้ไป เจ็ด การเจอกันครั้งล่าสุดเมเชเลนเปิดบ้านเสมอกับคลับบรูซไป ศูนย์ศูนย์ เมื่อซีซั่นที่แล้ว ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดเจ้าบ้านคลับบรูซชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ไป หนึ่ง เกมล่าสุดเล่นบอลถ้วยก่อนเปิดฤดูกาลพวกเขาแพ้ให้แซงกิลัวไป หนึ่งต่อสอง ส่วนเมเชเลน ห้า นัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง เกมล่าสุดอุ่นเครื่องบุกไปแพ้โอลิมเปียกอส สองศูนย์ ตัวหลักของคลับบรูซวันนี้น่าจะฝากความหวังไว้กับหน้าเป้าอย่างกุสตาฟนิลสันส่วนทางด้านเมเชเลนมีหน้าเป้าอย่างลีออนเลาเบอร์บักเป็นตัวความหวังโป้งเดียวมองว่าคลับบรูซยังคงดูเหนือกว่าวันนี้ได้เปรียบจากการเล่นในบ้านสถิติค่อนข้างจะดีอีกทั้ง Head to Head ห้าเกมหลังคลับบรูซไม่แพ้ให้เมเชเลนเลยชนะไป สาม เสมอไป สอง โป้งเดียวคำนวณว่าคลับบรูซจะเปิดบ้านชนะ สองศูนย์ นะทุกคนคู่ที่สองโบฮีเมียนเปิดบ้านเจอดันดาร์คิกออฟตีหนึ่งสี่สิบห้าหมายการเปิดมาให้เจ้าบ้านโบฮีเมียนเหนือกว่าที่ ศูนย์จุดสองห้า และปัจจุบันโบฮีเมียนอยู่อันดับ แปด ในตารางลีกสูงสุดของไอร์แลนด์แข่ง ยี่สิบสอง ชนะ เจ็ด เสมอ ห้า แพ้ สิบ เล่นในบ้าน สิบเอ็ด นัดชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ไป ห้า ส่วนดันดาร์กอยู่อันดับ เก้า แข่ง ยี่สิบสี่ ชนะ ห้า เสมอ เจ็ด แพ้ไป สิบสอง เกมนอกบ้าน สิบสอง นัดชนะแค่ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ไป เก้า การเจอกันครั้งล่าสุดของคู่นี้เป็นดันดาร์กเปิดบ้านชนะโบฮีเมียนได้ สองศูนย์ ส่วนเกมล่าสุดที่โบฮีเมียนเล่นในบ้านเจอดันดาร์กพวกเขาก็เอาชนะได้ หนึ่งศูนย์ คู่นี้จากสถิติ Head to Head มักจะบ้านใครบ้านมัน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของโบฮีเมียนชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะแชมร็อกในบอลถ้วย หนึ่งศูนย์ ส่วนดันดาร์ก ห้า เกมหลังสุดชนะ สอง แพ้ สาม เกมล่าสุดบุกไปแพ้ให้ดร็อกเฮดา สองต่อหนึ่ง โบฮีเมียนมีตัวความหวังในแดนหน้าอย่างเจมส์อาคินดันเต้ส่วนทางด้านดันดาร์กมีหน้าคู่อย่างอีออยเคนนี่และไรอันโอเคนโป้งเดียวมองว่าถึงแม้ว่าฟอร์มในช่วง ห้า เกมหลังของทั้งคู่จะดูง่อยๆและดันดาร์กก็ดูว่าจะเก็บใช้ได้มากกว่าแต่ถ้าดูจากสถิติ Head to Head ก็จะเห็นได้ว่าโบฮีเมียนเล่นในบ้านเจอดันดาร์กมักจะไม่ค่อยแพ้โดยที่ สาม เกมหลังสุดที่โบฮีเมียนเล่นเป็นเจ้าบ้านชนะดันดาร์กทุกเกมอีกทั้งฟอร์มการเล่นเป็นทีมเยือนของดันดาร์กซีซั่นนี้ไว้ใจไม่ได้โป้งเดียวคำนวณว่าโบฮีเมียนจะเปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง นะทุกคนคู่สุดท้ายไปกันที่ลีกโรมาเนียสเตอัวบูคาเรสต์แชมป์เก่าเปิดบ้านเจอโอเตลุนกาลาติคิกออฟตีสองหมายการเปิดมาให้ทางด้านสเตอัวบูคาเรสต์เหนือกว่าอยู่ที่ครึ่งลูกปัจจุบันเจ้าบ้านรั้งอันดับเก้าในตารางแข่งสองเสมอสองยิงได้สามเสียไปสามเกมในบ้านหนึ่งนัดเสมอไปหนึ่งยิงหนึ่งเสียหนึ่งส่วนโอเตลุนกาลาติอยู่อันดับห้าแข่งสองชนะหนึ่งเสมอหนึ่งยิงได้สามเสียสองเกมเยือนหนึ่งนัดชนะหนึ่งยิงสามเสียสอง Head to Head เกมล่าสุดที่เจอกันสเตอัวบูคาเรสต์เปิดบ้านแพ้ให้โอเตลุนกาลาติไป ส สองศูนย์ เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของเจ้าบ้านสเตอัวบูคาเรสต์ชนะ สอง เสมอ สาม ไม่แพ้ใครเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอมาคาบี้เทลอาวิฟในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกส่วนโอเตลุนกาลาติห้าเกมหลังชนะไปถึง สี่ เสมอ หนึ่ง เกมล่าสุดเล่นบอลลีกเปิดบ้านเสมอกับโฟลูคอนสแตนตาไป ศูนย์ศูนย์ ตัวหลักเจ้าบ้านวันนี้นำโดยหน้าเป้าอย่างแดเนียลโปปาและห้องเครื่องอย่างดาริอุสโอลาลูส่วนโอเตลูกาลาติมีศูนย์หน้าตัวความหวังอย่างอเลสซานเดอร์ป๊อปและปีกสองข้างอย่างเฟเดริกมาเซียลและวาซิลิเยยูลิสโป้งเดียวมองว่าแชมป์เก่าอย่างสเตียอูบูคาเรสเปิดซีซั่นมายังไม่ชนะใครเลยในสองเกมเชื่อว่าวันนี้เล่นในบ้านหวังผลชัยชนะอย่างเต็มพิกัดแน่นอนอีกทั้งผลงานในบ้านก็ค่อนข้างจะแข็งแกร่งเชื่อว่าเกมนี้น่าจะเก็บชัยและคว้าสามแต้มได้โป้งเดียวคำนวณว่าสเตอัวบูคาเรสจะเปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง นะทุกคนแล้วสามารถสอบถามข้อมูลคู่อื่นเพิ่มเติมได้อีกทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์หน้าช่อง TikTok ส่วน YouTube ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์นะทุกคน